สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนอยู่กันในช่อง
มอสซี
มอสซี
ดีออก
ดีออก
วันนี้แม่ไม่อยู่บ้านนะครับเรา
คือ เราสองคนเลยต้องกินมาม่า ใช่ไหม หิวแล้วใช่ไหม
หิว
<laughs> อยากกินอย่างอื่นแต่มันมันต้องกินมาม่าใช่ไหมเพราะอะไร
ใช่
เพราะมันมี
ผมไม่ผมไม่มีกับข้าว
แต่ถ้าเกิดกินมาม่าเฉยๆมันก็ธรรมดาเกินไปใช่ไหม
ใช่
เราสองคนก็เลยคุยกันว่า กินมาม่าแข่งกัน
กินมาแข่งกัน
โดยกติกา ถ้าเกิดใครแพ้จะต้องโดนลงโทษนะครับอ่ะหิวยัง หิวงั้นเราสองคนไปกินมาม่ากันเลย
ไปเล
ไปเลย
ย
เมนูของเราสองคนก็คือ
มาม่าใส่มั่ว
มาม่าไข่หมู เริ่มเลยไหม
เริ่ม
หนึ่งสองสาม
อะไรเลยอะไรเลย มาเลยแล้วไข่มันไหน หมดแล้ว เราได้ทำโทษคนแพ้แล้ว
ยอมแพ้
เอ้ยชนะ
บทลงโทษคือ ปั่นจิ้งหรีด ปั่นจิ้งหรีดยี่สิบครั้ง ยี่สิบรอบ
ยี่สิบรอบ
นะไปดูนะ ไหนโชว์ด้วยว่าชนะจริงอ่ะ
นี่ไม่ได้โม้ นี่ทุกคนเฮ้ยที่กินก็ไม่หมด มา
ดูที่เห็นมันเห็นลุงปั้นจิ้งหรีดป่ะ
เห็นปะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะ เห็นลุงปะ เห็น เราจะมาปั่นจิ้งหรีดกันนะครับเริ่ม เท่าไหร่ก็ได้ นับสิหนึ่ง หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เมาไหม มีคนเมา
สวัสดีครับอยู่ช่องมอสซี่
ตามกติกาก็คือว่าคนแพ้จะต้องโดนลงโทษแต่ว่ากติกามันพลิก ลุงลืมบอกไปว่ากติกามันพลิกได้
ก็เลยต้อง
เป้าทิ้งฉุบ
มันหมดพร้อมกันนะเอาง่ายๆนะถ้าถ้าไม่ซดน้ำก็หมดก่อน
ใช่กติกามันก็เลยพลิกตอนนี้อิ่มแล้ว
ดีมาก
กติกามันเลยพลิกเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่โดนลงโทษมันก็ไม่ใช่เกมใช่ไหมดังนั้น
เอาเรายูทูบกัน
ปังฉุบ ใครใครแพ้โดนลงโทษ
ใครชนะแพ้โดนลงใครชนะโดนลงโทษ
มา หนึ่งสองสาม
อ้าวโอ้ยเอากระดาษเลย
เราจะทำอะไร
เอาอะไร แล้วแต่ฤาษีอะได้หมดได้หมดไม่กลัวหรอก
ซิทอัพ
ทำไมอะ มีพื้นอะ
ใช่วิดพื้น
ทีที
ห้าที
ไม่เอาไม่เอาห้าทีอะ
เอากี่ที
ห้าทีพอ
เอาเอาห้าที
ได้
เอาวิดพื้นสิบทีวิดพื้นสิบทีมาทางนี้
เดี๋ยว
อ่า
เนี่ยพี่ทำยังไงวะพี่
เดี๋ยวสลึง
ว่าดูดูทำไม่ได้
วิดพื้นเลย
ไม่ได้
เอาปั้นจิ้งหรีดก็ได้
อยากลุกนั่งอ่ะสิบที
อ่านั่งลุกนั่ง
ลุกนั่งนะ สิบทียี่สิบที
อืม
ยี่สิบทีนะ
เสิร์ฟประมาณหน่อย อืม
หนึ่งสองสาม สี่
หกเจ็ดแปดเก้า โอเคงั้นเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย